ทีแรกแกประกาศยุบวงไปแล้วเนาะอย่างที่หลายคนรู้เนี่ย
โอเค มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องปลดปล่อย ยอมรับความจริงว่าเราแก่ มีคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายวันที่ 1 เมษายน 67 แล้วก็จะเลิกวงเลย
กินแล้วภาคภูมิใจ เบียร์คนไทยทำเองในนิยามของบิ๊กแจ๊ว่าคาราบาวคืออะไรครับ
โอ้ถ้าพูดถึงคาราบาวเนี่ยนะครับมันคือความคลาสสิกอะครับที่มันยืนยงอะเป็นวงดนตรีที่ผมรู้จักตั้งแต่เขาอยู่ประถมอะเออ
คืออัลบั้มชุดแรกเนี่ยนะอัลบั้มชื่อชุดว่าลุงขี้เมาปี
อืม
2524 นะมาชุดวันนี้พกอันนี้เราเริ่มคุ้นๆแล้วนะชุดที่3ปี 2526 เกิดมาเป็นวานิพกมณีจร
ใช่ครับ แต่ว่าหลังจากนั้นไอ้ชุดถัดไปเนี่ยที่ผมจำได้ขึ้นใจก็ทอทหารอดทนอะไรเงี้ยครับใช่อันนั้นแหละอันนั้นคือแบบติดหูมากนะครับ
ผมจำได้ในยุคคลิปรุดอะทอทหารอดนมหากินกับ
นะ
คือยุคแรกเนี่ยคาราบาวเนี่ยถ่ายทอดด้วยอะคูสติกง่ายๆเรียบง่ายแล้วก็เป็นมีแฝงปรัชญาแต่ชุดที่เราเริ่มโตขึ้นมาแล้วก็จับต้องได้จริงๆคือชุดนี้ครับ
Made in Thailand ใช่ไหมอันนี้ดังมากคือ
ใช่ ดังมากๆแล้วก็ผมกำลังจะขึ้นป.4 นะแล้วเพื่อนผมมาอะไรเสื้อเป็นเสื้อกันนัดอะเนาะแล้วก็เป็นรูปกะโหลกควายผมละเฮ้ยคิงใส่เสื้ออย่างอะเพื่อนเฮ้ยฮะนี่หมอฮู้จักกันเนี่ยคาราบาวคาราบาวคิงฮู้จักก็ว่าเนี่ยกะโหลกควายเนี่ยมาจากกรรมอาชีพชนชั้นแรงงานคิงเคยเป็นกรรมกรกัน
ในอัลบั้มชุดนี้นอกจากเพลง Made in Thailand แล้วนะครับแต่เพลงหนึ่งที่ติดหูกันแทบทุกคนก็คือ บัวลอยตกเพลินยาว
เพลงนี้เปิดขึ้นนะเลี่ยงได้เลี่ยงดีเลย <laughs> มันเป็นเพลงของนักรบไอ้หนุ่มบ้านเหนือบ้านใต้ไอ้แก๊งเซอร์ที่นี่เละเทะ
อีกเพลงหนึ่งที่แบบโคตรจะติดหูก็คือมันเป็นแบบสร้าง passion ให้ผมในการทำงานในเพลงนี้
นางงามตู้กระจกอะ
ดูครับ ทำไมคุณรู้ไอ้มันเบื่อจริงเลย
อยาก เอาเป็น passion เป็นความชื่นชอบหลงไหลเอา passion จากคาราบาว คือแล้วตอนนี้มันเริ่มเข้มข้นถ้าเทียบกับปีพศแต่เรากำลังจะอายุ10ขวบเมื่อปี2029ประชาธิปไตยหน้าตาเต้าเป็นนี่มันโดนแบนวะ ยิ่งอยากรู้ยิ่งอยากรู้แต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนว่าไม่ผ่านเซ็นเซอร์จากกบวไปเลยเป็นกสทชกสทชแปลว่า
ใช่ครับ
คุณบอกว่าอะไรกสทชมีคำแปลอะไรของคุณคืออะไรครับผมไม่เข้าใจ
ก็เสือกทำ
เดี๋ยวก่อนนะ
หมายถึงว่าคุณอะไรไม่ใช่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 การไง
เดี๋ยว กสทช
ครับ
แปลว่า เสือกทำช่วย
ทำช่วย
คือเพลงแต่ละเพลงของคาราบาวนี่นะครับมันคือเพลงเพื่อชีวิตครับตอนแรกๆเนี่ยผมก็นึกว่าเพื่อชีวิตทุกคนนะครับแต่หลังๆเนี่ยผมก็เข้าใจว่าเพื่อชีวิตแกเอง
อันนั้นมันยุคหลังยุคแรกมันโอ้โหไม่ความศรัทธาพูดแทนระบบรากหญ้า
อ๋อ แต่อัลบั้มชุดต่อไปเนี่ยเป็นอัลบั้มที่แบบก็เสียดสีสังคมในยุคนั้นนะครับ Welcome to Thailand Tom Tom where you go last night
I love เมืองไทย I love พัดพงศ์ต่อเนื่องมาเนี่ยผมอยู่ม.1เลย3031 31อยู่ม.1นะ มันมีเพลงที่บอกว่าเอาไมเคิลแจ็คสันคืนไป เอาผ้านาลายคืนมา
เราขอเอาคืนของของเราเขาเอาไป ไมเคิลแจ็คสันคืนไป
ฟากฟ้ายามเย็นเห็นแสงลำไร อาทิตย์จะลับลงไปอ่ะ ดอกไม้จากท้องนาราคาถูกเธอเป็นลูกและตอนนั้นอ่ะผมอินอ่ะพี่น้อยอ่ะพี่น้อยดารินกรสกุลอ่ะโอ้ แสดงหนังอ่ะแล้วก็ต้องดูอ่ะโอ้
อืม
จูดงจูดง <laughs> กลกามแห่งความรักบิ๊กแจ๊มันอินอ่ะมันเข้าห้องน้ำที่ห้องหนังนะซาบตึงซาบตึงอ่ะโอ้ มัน จุดเปลี่ยนการเมืองไทยเนี่ย บิ๊กแจ้มาอยู่เชียงใหม่พอดีผมกำลังขึ้นปช2แถวม5นะเกิดเหตุการณ์พฤษภาธมิฬปี 2535
ยุคพฤษภาธมิฬ35
โห35เลย
35 นี่ไปอยู่นู่นเลย
แล้ว ตัวใช่ยังตอนนั้นไอ้นายกำลัง
กำลัง
ไวจี๊ดเลย
วัยฉกรรจ์เลยอะแต่ว่าจำเป็นที่จะต้อง เอาตัวออกมาไม่งั้นอาจจะไม่มานั่งตรงนี้
เปิ้ลว่ายิง M16 ขึ้นบนฟ้าแล้วเป็น
มัน
ห้าฝนเล็ก
เห
แล้วไอ้นายเล่าเหตุการณ์สั้นๆ
มือนหนังเรื่อง300อะ โดนล้อมตี
โดนล่ออย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลย โดนอย่างเดียว
แล้ว ไล่นานท่องกาถ่ายรอดตอน35มาได้
บอกได้ท่องอ่ะโล่น
นั่ง มันมีเพลงจากคาราบาวพูดถึงเพลงราชดำเนินเพลงทะเลใจเพลงต่างๆที่ออกมา
โอราชดำเนินถนนแห่งวีรชน สวรรค์เบื้องบน รู้ดีเราสู้เพื่อใคร แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย
บิ๊กแจ้มาสรุปหน่อยว่านี่อย่างเรารุ่นใหม่จะบอกว่าไม่ให้ราคาก็แรงไปเนาะอย่างรุ่นเฮาเนี่ยเอาอเมริโกอ่ะตอนเรายัง10กว่า20ต้นนะเฮ้ยแอสใส่อย่างวะเฮ้ยใส่แม่ง501ริมแดงเว้ยแอสที่ฮาเล่อย่างเงี้ย
คืออย่างนี้มันแตกต่างกันก็คือ แกอาจจะทำมาตั้งแต่แรกแล้วก็ได้แต่ที่เราเห็นในหลังๆเนี่ยเพียงแค่ว่ามันไม่ถูกสื่อออกมาไง
อ๋อเราไม่เห็น
เพราะสื่อมันถูกคุมมันเหมือนเราไม่เห็น
แกก็ใส่รีวายของแกอยู่แล้ว
ใช่แกก็ไปซื้อป่าที่ไม่มีใบตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ทีแรกแกประกาศยุบวงไปแล้วเนาะอย่างที่หลายคนรู้เนี่ยแล้วแกก็บอกว่าขอคืนวงการอีกครั้งเพราะอยากจะเอาเบียร์ที่แก สร้างกับพี่ชายแกที่เป็นหุ้นส่วนกันเนี่ยโดนเจ้าสัวต่างๆขัดขวางการเข้ามาสู่สนามรบของเครื่องดื่มมีฟองซึ่งครั้งหนึ่งนะเขาว่าก็เคยออกอัลบั้มสาวเบียร์จ้าง ห้องอย่างเดียวห้องครับ
เออ ถ้ามองแฟร์ๆนะกว่าเจ้าสัวเหล่านั้นจะสร้างธุรกิจได้ขนาดนี้เนี่ยก็ลงทุนลงแรงไปไม่น้อยเอามาที่หลังแล้วจะมาชุบมือเปลิบเนี่ยมันก็อย่างหนึ่งคุณก็ต้องต่อสู้แต่อีกอย่างหนึ่งที่นายอาจจะลืมไปว่าธุรกิจมีฟองเนี่ยมันก็จะมี SME มีคนตัวเล็กๆนะครับ
อืม
มันก็เหมือนกันถ้าเกิดนายแอดบอกว่าโดนกลั่นแกล้งโดนกีดกันไม่ให้ไปขายที่นู่นที่นี่ที่นั่นแล้วคนที่เป็นสุราชุมชนพวกนี้เขาก็โดนกีดกันเหมือนกันแล้วทีนี้ที่นายแอดต่อสู้เนี่ยนายแอดต่อสู้เพื่อตัวเองไม่ได้ต่อสู้เพื่อคนตัวเล็กๆอีกต่อไปแล้วไง
เออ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  ตาสตาสตาส
ตาสมากครับมันไม่ตาสสิครับนายแอดไม่ตาสใครแล้วครับตาสตัวเองเดียวคือด้วยความที่เรื่องพวกนี้มันขัดแย้งไงมันพอมันมีเรื่องพวกนี้เข้ามามันทำให้แบบย้อนแย้งกับภาพลักษณ์นะครับภาพที่สร้างกับร่างที่เป็นเนี่ยมัน ค่อนข้างจะสะดุดกัน
ภาพที่สร้าง40ปีเนี่ยน้าแอดเนี่ยเป็นตัวแทนของคนรากหญ้าที่ออกมาพูดแทนคนจนส่วนร่างที่เป็นก็คือแกเป็นมหาเศรษฐีถูกต้องครับ
ใช่ ถูกต้องอะไรประมาณนั้นครับเอาแค่นี้แล้วกันรู้แค่นี้ก็พอ